เมื่อเด็กผู้ชายคนหนึ่งเข้าห้องน้ำของเหลวสีแดงก็ไหลเต็มโถปัสสาวะ เพื่อนร่วมชั้นหัวเราะและล้อเลียนเขาว่ากำลังเป็นประจำเดือน เด็กชายจึงรีบกลับบ้านและค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ผลลัพธ์บอกว่าเขาอาจเป็นมะเร็ง เขากลัวจึงไม่กล้าบอกพ่อแม่ ระหว่างกินข้าวเย็นก็ปวดท้องขึ้นมาอีก แม่ของเขาสังเกตเห็นว่าเขาปัสสาวะเป็นเลือด เธอจึงรีบพาเขาไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกาย หลังจากการตรวจหมอแจ้งว่าเป็นเพียงการติดเชื้อในอวัยวะ เด็กชายเพียงแค่ต้องรักษาสี่ครั้งก็จะดีขึ้น ไม่กี่วันต่อมาเขาก็หายเป็นปกติและกลับไปโรงเรียน แต่เพื่อนร่วมชั้นยังคงหัวเราะเยาะและล้อเขาว่าเป็นประจำเดือน เด็กชายจึงไม่สนใจพวกเขา ในวิชาพละ ท้องของเขาเริ่มปวดอย่างรุนแรงอีกครั้ง แต่ครูคิดว่าเขาแกล้งทำจึงไม่ยอมช่วยเหลือ ทันใดนั้นเด็กชายก็เป็นลมไป ครูรีบพาเขาไปห้องพยาบาล เขาเริ่มมีเลือดออกมาอีกครั้ง พ่อแม่จึงรีบพาเขาไปโรงพยาบาล เมื่อหมอเห็นผลการตรวจก็รู้สึกตกใจ เพราะเขาไม่เคยพบเจอเคสแบบนี้มาก่อน เพื่อซ่อนความจริงจากเด็กชาย หมอจึงให้เขาออกไปก่อน จากนั้นจึงบอกพ่อแม่ว่านี่ไม่ใช่แค่การติดเชื้อธรรมดา เด็กชายมีอวัยวะสืบพันธุ์ครบทั้งสองชุด เขาน่าจะเป็นคนที่มีภาวะเพศกำกวม ซึ่งหาได้ยากมาก วิธีรักษาเดียวคือต้องเอาอวัยวะเพศใดเพศหนึ่งออก พ่อแม่ไม่มีทางเลือกจึงต้องเซ็นเอกสารการผ่าตัด เมื่อเด็กชายตื่นขึ้นมา เขากลายเป็นเด็กผู้หญิงและเขารับไม่ได้ หลังจากกลับถึงบ้านเขาก็เริ่มทุบทำลายข้าวของด้วยความโกรธ แต่ด้วยแรงกดดันจากพ่อแม่ เธอก็เริ่มใส่ชุดกระโปรงและไว้ผมยาว วันนั้นเป็นวันเกิดของเธอ แม่ของเธอซื้อตุ๊กตาให้ แต่เธอไม่ชอบมันและเผามันทิ้ง เพื่อช่วยให้เธอยอมรับความจริง แม่จึงสอนให้แต่งตัวและทำตัวเป็นเด็กผู้หญิง พวกเขายังตั้งชื่อใหม่แบบผู้หญิงให้เธอด้วย เพื่อไม่ให้เด็กคนอื่นล้อเลียน พ่อแม่จึงย้ายเธอไปโรงเรียนใหม่ ในวันแรกเธอได้พบคนที่เธอชอบ เธอไม่ทันสังเกตว่าตัวเองเริ่มมีประจำเดือนแล้ว เธอรู้สึกกลัวจึงวิ่งไปเข้าห้องน้ำ เนื่องจากเป็นประจำเดือนครั้งแรก เธอไม่รู้จะต้องทำอย่างไร เธอจึงใช้เสื้อของเธอปกปิดไว้ จากนั้นเธอก็ยิ้มอย่างมีความสุข เด็กผู้หญิงที่สวยที่สุดในชั้นเรียนกำลังช่วยเธอทำความสะอาดที่นั่ง เมื่อรู้ว่าเธอไม่รู้วิธีซื้อผ้าอนามัย เด็กผู้หญิงคนนั้นก็ให้ความช่วยเหลือ เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกัน พวกเขาไปช้อปปิ้งด้วยกัน แต่แล้ววันหนึ่งเพื่อนสนิทของเธอก็พบรูปภาพในคอมพิวเตอร์ของเธอ มันเป็นรูปเด็กผู้ชายที่หน้าตาเหมือนเธอมาก เธอบอกว่าเป็นพี่ชายของเธอ เพื่อนของเธอเชื่อ แต่ในวันต่อมาเพื่อนร่วมชั้นทุกคนก็เริ่มมองเธออย่างแปลกๆ